โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเกม Poke Saga เนาะ คือ จะบอกว่ารอบนี้คิดว่าน่าจะได้ผ่านกิจกรรมไปยาวๆกิจกรรมแลกสติ๊กเกอร์ของ อะไรนะ ไวท์คิวเรมมาสเตอร์น่ะ เนี่ยวันนี้มันมาแล้วนะ มันมาแล้วแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราไม่มีฟักทองใช่ไหมเราก็แลกไม่ได้เนาะนะครับ คือวงล้อมันไม่มาให้สุ่มอ่ะนะครับแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เลิกเติมไปนานเนอะเกมนี้แล้วเราก็ไม่คิดจะเติมด้วยคือต้องเติมทุกวันอ่ะกว่ามันถึงจะได้เนาะนะครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นหลายๆคลิปที่ลงคนละวันนะครับแต่ว่าใส่เสื้อสีเดิมใส่เสื้อตัวเดิมมุมเดิมๆเนาะนะครับ ก็ตามนั้นนะคนดู คือ ที่ตั้งไว้นะครับเป็นไหนวะ เนี่ย น่าจะไม่ได้ทำน่าจะอีกยาวเลยนะกว่าเราจะได้ทำสำหรับ ตัวนี้นะครับคืออุตส่าห์ปั้นทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วแต่ว่าฟักทองมันไม่มาให้เราสุ่มนะครับกิจกรรมฟักทองคือไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยนะครับผมนอกจากเติมตรงนี้คือไม่มีเลยนะครับวงล้อก็คือไม่มาเลยนะครับผมก็สำหรับ ID นี้ก็คิดว่าน่าจะไม่มีอะไรให้ทำในเดือนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรทำบ้างสำหรับ ID นี้นะครับแต่อีก ID นึงมีนะครับเพราะว่า อีก ID นึงมันอาจจะมีสุ่มกาชาการันตีอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นการสุ่มกาชาเอาเลจีกัสด้วยเนาะเพราะว่า ต้องการเอามาเป็นตัวช่วยเหลือนะครับเป็น ID รอง ID Enzo นะครับผมก็รอดู ID นั้นแล้วกัน ID นี้ไม่มีอะไรทำนะ น่าจะยาวๆเลยแหละเนาะนะครับที่ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำการ์ดลอดมาสเตอร์นี่ก็น่าจะอีก2เดือนนะครับกว่ากิจกรรมคืนของมันจะกลับมานะครับแล้วก็ ตัวอะไรวะ จำไม่ได้ผมตั้งตัวอะไรบ้างอ่ะตัวนี้คิดว่าจะทำอยู่เพราะว่า กิจกรรมเขตจับผมจับเอนเต้ไม่ได้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะได้ทำตัวนี้เพิ่มไปก่อนเอามาใส่ทีมผีเนาะนะครับเพราะว่าผมคิดว่า น่าจะเอามาแทนกันได้อยู่นะครับเพราะว่ามันก็โขกแรงเหมือนกันนะครับส่วน แพทต่อไปคิดว่าอาจจะมาในอีกเดือน2เดือนนี้คือแค่เดานะผมไม่ได้การันตีนะว่าแพทต่อไปมันจะมาตอนไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะใกล้แหละนะครับก็หวังว่ามันจะมาพร้อมเลเล่นะแต่ว่าต่อให้มาพร้อมอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีฟักทองทำมันก็จบนะครับคลิปนี้ก็ RIP ให้เลยนะครับสำหรับ ไวท์คิวเรมมาสเตอร์ นะครับสรุปก็ไม่ได้ทำเนาะนะครับคืออุตส่าห์คาดหวังว่าจะได้ทำแต่ก็นั่นแหละไม่ทำตามนั้นนะคนดูนะผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับเกมนี้เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็มีอะไรมาให้ทำในตอนนั้นผมก็จะทำแล้วกันเนาะนะครับก็ดูต่อไปยาวๆเนาะนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ ทำอะไรต่อนะครับสำหรับ ID นี้คือไม่มีแล้วนะครับดาบยนต์ภัยผมก็ลงหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแค่เก็บดาวเท่านั้นเนี่ย แค่เก็บดาวนะครับก็คงไม่ได้ทำคลิปอะไรนะครับผมแล้วก็ จะเป็นตัว master นะครับตัวต่อไปผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้เล็งไว้นะครับนอกจากพวกกิจกรรมพื้นของแล้วก็รอวงล้อฟักทองนะครับส่วนชิปอันนี้ผมก็จะเก็บไว้ก่อนเนาะนะครับไม่ชัวร์ว่าจะเอาไปทำอะไร ในตอนนี้เนาะนะครับผมก็อาจจะเก็บ ชิปเท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ผมก็คิดไว้เนี่ยเก็บชิปแล้วก็แลกพวกตัวร่าง master ที่มันใช้ชิปกับใช้เพชรเนาะนะครับอาจจะเป็นแบบนี้แทนเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจแต่เท่าที่ผมอยากจะเล่นนะเอาที่ผมอยากจะเล่นนะก็จะเป็นตัวนี้เลยเดี๋ยวก่อนเลื่อนให้ดู อันนี้คืออยากเล่นมากส่วนตัวเลยอันนี้คือส่วนตัวเลยนี่ อยากเล่นมากนะครับผมคืออยากทำตัวเนี้ย เข้ามาใส่ในทีมความมืดไม่ก็ทีมน้ำนะครับผมคือทีมความมืดก็จะมีโซลาร์ที่เป็นร่าง master แล้วก็ทีมน้ำก็จะมีแคลก้าที่เป็นร่าง master แล้วก็คิดว่าก็น่าจะเก่งขึ้นสำหรับทีมพวกนี้นะครับก็เลยคิดว่าอยากจะทำตัวนี้เข้ามาลองอยู่ในทีมน้ำแล้วก็ทีมความมืดดูนะครับคือ skill ส่วนมากเป็นอะไรวะธาตุน้ำธาตุต่อสู้ธาตุความมืดธาตุน้ำน่าเอามาลองนะครับน่าเอามาลองแต่ว่าก็ตามนั้นนะครับผมกว่าเราจะได้ทำอะไรแต่ละอย่างคิดว่าน่าจะนานเพราะว่า วงล้อฟักทองมันไม่มาจริงๆคนดูวงล้อฟักทองมันไม่มาผมใช้เพชรเล่นจนผมเก็บมา 12,000 อีกแล้วเนี่ยตามนั้นนะคนดูนะครับผมก็ใครที่รออะไรเหมือนผมก็รอต่อไปเนาะนะครับผมเอาจริงถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เกมมันก็สนุกอยู่แหละแต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็มันก็น่าเบื่อเนาะไม่มีอะไรให้ทำนะครับแพทก็ดูดิปล่อยรีบเลยไม่อัพอะไรเลยนะครับผมตามนั้น ไปแล้วบ่นแค่นี้แหละ <laughs> ขอโทษที่บ่นด้วยนะขอโทษจริงๆนะครับนั่นแหละมาบ่นแหละบ๊ายบาย